สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมแข่งรถ Open World นะครับกราฟิกอลังการงานสร้างสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะตอนนี้นะครับเขาปรับในส่วนของตัวเกมใหม่นะครับเราสามารถสร้างตัวละครที่เดินลงจากรถเหมือนเกมพวกอาไซ จี ที เอ นู่นนี่นั่นได้แล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในเกมกันเลย โอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับนี่เขาเพิ่มในส่วนของตัว character หรือว่าตัวละครขึ้นมานะครับถือว่าทำให้เกมนี้น่าเล่นยิ่งขึ้นเลยนะครับไม่แน่ใจว่าสามารถขับรถผู้เล่นอื่นได้หรือเปล่า ไม่ได้เนาะตรงนี้นะครับเราน่าจะขึ้นรถได้แต่รถของเราเองนะครับรถเราเองอยู่ตรงนี้ นี่ ฟึบ แบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับเกมนี้เป็นเกมแข่งรถที่ค่อนข้างครบครันนะครับกราฟิกในเกมถือว่าสวยใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยกินสเปคอะไรขนาดนั้นด้วยนะครับเนี่ยดูดิ อ่าเกมนี้จริงๆก็คือ Drive Zone Online นั่นเองท่านผู้ชมครับ ดูดิ ว้า สุดๆครับผม ไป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  ดูครับ อืมโหมดการเล่นก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่เคยเล่น CarX Street อยู่แล้วนี่ครับยังไม่เคยเล่นในส่วนของตัว Drive Zone Online ก็ลองดูได้นะครับการแข่ง drift นะครับ อ้าวจะไปดีไหมเนี่ย การแข่ง drift นี่ไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเราไปภารกิจอื่นๆดีกว่านะครับเนี่ย map ก็จะเป็น map Open World นะครับอันนี้จะเป็น map Open World ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับผมก็สามารถสร้างเล่นกับเพื่อนได้เลยนะ อ่า คือเห็นอัปเดตมันเพิ่มตัวละครมาน่าสนใจดีนะครับแล้วก็ช่วงนี้เกมมือถือมันไม่ได้ออกเยอะมากนะครับ นี่ หรือว่ามาที่โรงเรียนสอนขับรถก็มีนะนี่ครับมันมีโรงเรียนสอนขับรถอยู่เราเข้าไปเล่นก็ได้นะเริ่มอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะมีตัวภารกิจเนาะเราเข้าโรงเรียนสอนขับรถอ่ะมันจะได้พวกของพวกไอเทมต่างๆด้วยนะครับนะตอนที่เราเข้ามาเล่นอะไรแบบนี้นะครับใครที่แบบยังขับไม่เก่งนะ ก็มาดูในส่วนของตัว อันนี้ครับแบบนี้เลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับพวกนี้ก็จะเป็นการจำลองการขับนั่นเองท่านผู้ชมครับเขาก็จะสอนเราแบบนี้อ่า เนี่ยเขาจะบอกนะให้เราวิ่งแบบไหนนะครับอะไรยังไงนะวิ่งตามเส้นได้เลยนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะอาจจะมีแบบในส่วนของอุปสรรคนิดนึงนะครับผม มีอุปสรรคหน่อยนึง นี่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 ไปแล้ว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 โอ้โหติดอีกแล้ว เออ เออเออไปเออ ไปแล้ว มันจะเป็นโอ้โห แบบนี้กลับรถยังไงวะเนี่ยถอยถอยแล้วกัน ถอยไปแล้วกัน จริงเราต้องขับให้ดีกว่านี้นะ โอเค ไปแล้ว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 ท่านผู้ชมครับ เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็จะเป็นการขับรถนะ แล้วพอเราจบ section หนึ่งนะครับ มันก็จะมีเวลาสรุปคะแนนนั่นเองท่านผู้ชมครับว่าตอนนี้เราได้เวลาประมาณเท่าไหร่ เช่น ห้าสิบเอ็ด วิเนาะ แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี ต่างๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะ ถือว่าค่อนข้างเจ๋งเลยนะสำหรับเกมตัวนี้เห็นปะ อันนี้เป็นแค่ตัวโหมดหนึ่งนะครับ ก็คือโหมด ฝึกสอนนะครับ หรือว่าโรงเรียนสอนขับรถเนาะ ในแมปก็จะมีโหมดอื่นๆอีกนะครับ ต้องวิ่งหาเนาะ อ่ะ วิ่งหาวิ่งหา มีอู่ด้วยนะครับ นะวิ่งออกมา โอ้โห อลังการเวอร์นะครับ อันนี้โรงเรียนสอนขับรถที่เดิมนะ นี่ เออ ก็หลักๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่ตัวนะครับ มันจะมีในส่วนของตัวนี้ด้วยนะครับ เผื่อใครไม่รู้เนาะ อ่า ที่เป็นโทรศัพท์ครับ มันก็จะมีโหมดเกมนะครับ ก็จะมีโหมดแบบนี้นะครับ อย่างเช่นโรงเรียนสอนขับรถ การแข่งขันนะครับ เราเลือกตรงนี้ได้เลยนะ ทดสอบทักษะนะครับ หรือว่าเราจะสามารถสร้างห้อง ตรงนี้เราก็สามารถทำได้นั่นเองทุกผู้ชมครับ แล้วก็มีโหมดงาน ที่เรารับตัวภารกิจมาครับ เนาะ แล้วเราก็รับของรางวัลเนาะ เมื่อเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองทุกผู้ชม ถัดมาก็จะเป็นโดรนนะ ตัวนี้นะครับสำหรับใครที่แบบชื่นชอบการถ่ายภาพอะไรแบบนี้นะครับ มันก็จะมี ในส่วนของตัวนี้ที่เป็นโดรนแบบนี้มา เดี๋ยวเฮ้ยติดละพี่ไม่ไปละ เนี่ย อะไรแบบนี้ด้วยนะ อ่า สามารถโฟกัสได้ แล้วก็จะมีพวกคลังรถนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรถในเกมค่อนข้างแบบ อ่า หลากหลาย หลายประเภทด้วยกันเนาะ เนี่ยครับ เปิดดูได้ไหม ปึ๊บ โห ได้แค่เครดิตนะครับ รถไม่ได้เลยนะ มีการปรับแต่งนู่นนี่นั่นนะครับ มีของนู่นนี่นั่นในตัวเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวละคร เวลาที่แบบเราเข้ามาเล่นใหม่ครับ หรือว่าเราเคยเล่นแล้ว เราไม่ได้สร้างตัวละคร เราเข้ามาครั้งแรกครับ มันจะมีให้เราสร้างตัวละครเนาะ นี่ตัวละครผู้หญิง ตัวละครผู้ชายนะครับ แล้วก็จะมีพวกของแต่งนะครับ ที่เราสามารถปรับเพิ่มเติมได้ เหมือนจะเป็นพวกสีผิวต่างๆเนาะ เนี่ยครับ เสื้อผ้าก็มีนะเว้ยแต่ว่าฟังก์ชันเมื่อกี้เรายังดูไม่หมดเลยตัวละครต่างๆ นี่ ผม สีผมก็มีนะครับ แล้วก็พวกเสื้อผ้าต่างๆ อันนี้จะเป็นของที่เรามีนิดหน่อยนะครับ ที่เหลือก็ยังไม่มีเนาะ ที่เหลือน่าจะต้องไปดูในส่วนของตัวช็อปแน่เลยท่านผู้ชมครับ ในร้านค้า นี่ร้านค้าก็จะมีพวกรถ ต่างๆ ให้เราปลดล็อกนะ รถเกมนี้ก็ถือว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยนะ แต่ถ้าเทียบ CarX Street อาจจะสู้ไม่ได้ อาจจะนะ เออ แต่ถ้าใครที่ชอบเกมแข่งเกมแข่งรถนะ ลิ้นมาชอบพันกันเวลาอัดอัดคลิปดึกๆตีสองตีสามเลยแบบนี้นะ เออ เราว่ามาเล่นเกมนี้เพราะว่าเกมนี้ก็มีภาษาไทยด้วยนะครับ นี่ อันนี้แบบน่าสนใจนะ ดูดิ ว้าว เสื้อผ้านะครับ เนี่ยก็จะมีปลดล็อกเพิ่มเติมนะครับสำหรับการแต่งตัวละครเนาะ ก็ดูสมจริงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เวลาที่มีเสื้อผ้าหน้าผมให้เราแต่งนะครับ แต่มันเหมือนมันจะใช้ ทั้งเหรียญแล้วก็อันนี้จะเป็นเหรียญเติมนะ อันนี้จะเป็นคะแนนในเกมหรือว่าเงินในเกมนะครับ ตามนั้นเลย โอเค หลักๆก็มีประมาณนี้ แล้วก็มีโรงรถนะครับ เราไปที่โรงรถเลยนะครับ โรงรถก็จะมีการปรับแต่งในส่วนของตัวรถของเรานั่นเองท่านผู้ชมครับ เรามาที่โรงรถเลย อ่ะ เรามาที่ในส่วนของตัวการปรับแต่งเนาะ นี่ครับ รถเราสามารถปรับแต่ง เพิ่มเติมได้นะครับ อาจจะไม่ได้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ลึกเท่าพวก CarX Street นะครับ แต่ว่าเราก็สามารถปรับพวกนี้ได้นะครับ เนี่ยมันก็มีให้ปลดล็อกเรื่อยๆนะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ล้อต่างๆก็มี มีเช่นกันนะครับ นี่ประสิทธิภาพเพิ่มเติมนะ ก็สามารถจูนเพิ่มเติมได้ นะก็จะเป็นการจูนแบบนี้ ไม่ได้จูนแบบ CarX Street นะ อันนั้นแบบมันมันเทพอ่ะ อันนี้มันไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามันถือว่าเป็นเกมแข่งรถที่ดีแหละ นี่ครับ งานสีก็มีนะ เออ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการเล่นกับเพื่อนนะครับ เกมนี้มันสามารถสร้างห้องได้เนาะ ไปที่โหมดการเล่นเนาะ แล้วก็มาอันสุดท้ายนะครับ เราจะเข้าห้องผู้เล่นอื่น ไปจอยเขาก็ได้ หรือเราจะสร้างห้องเองก็ได้นะครับ นี่กดสร้างเนาะ นี่ครับ เราใส่ชื่อที่เราจะสร้างขึ้นไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เลือกด้วยนะว่าจะเอาเป็นแบบ Open World แบบนี้แบบนี้หรือว่าแบบนี้นะครับ แล้วก็จำนวนผู้เล่นนะครับ ก็เลือกเลยว่า เราจะเอากี่คนนะครับ มันจะมีสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง คนเนาะ แล้วก็ให้เพื่อนเข้ามาที่เซิร์ฟเวอร์เรานะครับ แล้วก็ตรงนี้ การจราจรจะเปิดหรือปิด ถ้าแบบใครรำคาญรถวิ่งสวนไปวิ่งมาก็ปิดนะครับ แล้วเราก็เข้าไปในเกม หลังจากเข้ามาในเกมได้นะครับ ก็จะเป็น map แบบนี้เลย ทีนี้นะครับรถมันจะหยุดนิ่งหมดเลย เห็นไหม ปกติมันจะมีจราจร การจราจรนู่นนี่นั่นใช่ไหม แต่แบบนี้ไม่มีเลย แล้วก็ขับรถแบบ easy ครับ โอเคเนาะ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็เอามาแนะนำกันประมาณนี้ ถือว่าเกมอัปเดตได้ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ใครสนใจเกมในส่วนของตัว Drive Zone Online ลองดูกันได้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ